เธอได้
พี่ใกล้ๆหน่อยดิพี่
เคียงข้างฉัน
ใกล้ๆหน่อย
และพร้อม ที่จะเดินไปด้วยกัน ในวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรก็ขอมีเธอคนนี้ และในวันนี้ เธอได้อยู่เคียงข้างฉันและพร้อม ที่จะเดินไปด้วยกัน ไม่วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ก็ขอมีเธอคนนี้
เป็นเองแล้วเขิน
ตลอดไป
เดี๋ยวกูจะลองดูของมึงอีกที
One two นี้เธอได้อยู่เคียงข้างฉัน และพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวขอได้ไหม ได้กันตา และในวันนี้ เธอได้อยู่เคียงข้างฉัน และพร้อม ที่จะเดินไปด้วยกัน ไม่วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ก็ มีเธอคนนี้ยี่ห้าขอเชิญนะครับผมเจอแน่